คราวนี้เราจะมาถึงอุปกรณ์วงจรขยายที่ใช้ บี เจ ที นะครับ ก็เราจะเรียกว่าเป็น common emitter นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ common source นะครับ ก็คือเป็นอัตราการ configuration วงจรขยายที่ใช้งานมากที่สุดละ นะครับคราวนี้เราก็จะมาดูคุณสมบัติของวงจรขยายตัวนี้นะครับ ถ้าเรามาเขียน อันนี้เป็น small signal circuit นะครับ ก่อนที่จะ แทนที่ บี เจ ที ด้วยโมเดลของมันนะครับ เป็น hybrid pi model แบบนี้นะครับ อย่าลืมไปฝึกเขียนดูนะครับ ว่าวงจรแบบนี้ออกมาได้อย่างไรนะครับ แล้ว ตัว amplifier ของ วงจรนี้ก็คือส่วนนี้ นะครับ อันนี้เป็น amplifier เขียน M แล้วกันนะครับ คราวนี้เราก็ลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับว่า มีคุณลักษณะยังไงบ้างนะครับลำดับแรกก็ input นะครับ ก็ถ้าเรามองเข้ามาเนาะ มองจากขา base เข้าไป นะครับ ขา emitter ลงกาวซึ่งเราใช้เป็น hybrid pi model แล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามอง node นี้เข้ามา node นี้กับกาวนี้มี R อยู่แค่ ตัวเดียวก็คือ R pi นะครับ R input ก็คือ R pi นะครับ V input ก็คือ V pi นั่นเอง นะครับ ก็คือแรงดันตกคร่อมที่ขา base กับ emitter นะครับ เราก็เขียนเป็นสมการได้ถูกไหมครับ อันนี้วงจรแบ่งแรงดันถูกไหม ต้องการทราบแรงดันตกคร่อม R pi ตัวนี้ก็เขียนสมการออกมาได้ดังนี้ นะครับ แล้วมันก็คือมีค่าเท่ากับ V pi เนาะนะครับ แล้ว V output ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ กระแสก็ไหลทิศทางนี้ ไหลทิศทางนี้ถูกไหมครับ V output ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ จี เอ็ม V pi คูณกับ อาร์ ซี นะครับ V pi ก็คือ V input ย้ายฝั่งไปก็จะได้อัตราขยายแบบ open circuit มานะครับ มีค่าเท่ากับลบ จี เอ็ม อาร์ ซี นะครับ R output ล่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ อาร์ ซี นั่นเอง นะครับ ในการที่จะหา R output ได้ นะครับลำดับแรกก็ต้องทำอะไรครับ short circuit ฝั่ง V input ใช่ไหมครับ ช็อตตัวนี้ V input ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับ V input คือ V pi ใช่ไหมครับ พอเราช็อต node นี้กับ node นี้ไปแล้วเนาะ ก็มีแรงดันเท่ากับศูนย์นะครับอีตัวนี้ก็ตัดไปนะครับ ก็เหลืออยู่ อาร์ ซี ตัวเดียวที่มองเข้ามาพอร์ตนี้เชื่อมกับกัน นะครับ ก็จะได้เป็น อาร์ ซี แบบนี้ไป นะครับ หลังจากนั้นอันนี้ยังเป็นแบบอัตราขยายแบบ Open Circuit นะครับ ถ้าเราต่อโหลดเข้าไป นะครับ ต่อโหลดเข้าไปตรง ฝั่ง Output ตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็น อาร์ แอล ก็จะเห็นได้ว่า อาร์ แอล กับ อาร์ ซี ก็ต่อขนานกันอยู่นั่นเอง นะครับ เราก็จะได้ว่า อันนี้ขนานกันก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับแรงดันตกคร่อมมันก็คือกระแสไหลทิศทางนี้ถูกไหมครับ จี เอ็ม V pi เนาะมันก็เลยออกมามีค่าเท่ากับอะไรครับ V out oops โทษทีครับ ตรงนี้ V out เนาะ V out เท่ากับลบ จี เอ็ม V pi คูณกับอะไรครับ อาร์ แอล ขนานกับ อาร์ ซี นะครับพื้นที่เขียนไม่พอ นะครับเดี๋ยวขอเขียนใหม่ นะครับ ทีนี้เราก็น่าจะรู้กันแล้วเนาะนะครับ ลบ จี เอ็ม V pi อาร์ ซี ขนานกับ อาร์ แอล นะครับแล้ว V pi ก็คือ V input ใช่ไหมครับย้ายฝั่งไปก็ได้ตัวนี้ออกมานะครับ แล้วตัว overall voltage gain ล่ะตั้งแต่ V signal จนไปถึง V output ตรงนี้นะครับเราก็สามารถเขียนได้แบบนี้ นะครับแบ่งเป็นสองโซนเนาะโซนแรกก็ตรงนี้ใช่ไหมครับ หมายโซนนี้คือผมหมายถึงอัตราส่วนนะครับ วี ไอ ส่วน V signal ก็คือโซนตรงนี้แรงดันตกคร่อมตัว input input นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ ตกคร่อมตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ V out ส่วน วี ไอ ซึ่งก็คือตัวนี้ นะครับก็จะได้ค่ามาแบบนี้ นะครับ ก็ หวังว่าคุณรู้กันเนาะนะครับ R pi ส่วนด้วย R pi บวก R signal ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ก็คือ วี ไอ หารด้วย V signal นะครับ หวังว่าคงไม่งงกันนะเดี๋ยวผมเขียนตัวแปรก็ได้ครับ V pi เนาะก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ วี ไอ มีค่าเท่ากับ R pi หารด้วย R pi บวก R signal ทั้งหมดนี้คูณกับอะไรครับ V signal ถูกไหม วี ไอ ส่วน V signal ย้ายนี่ไปก็เลยมีค่าเท่ากับตัวนี้ นะครับแล้วเครื่องหมายลบมาจากไหนเครื่องหมายลบก็มาจากตรงอัตราขยายตรงด้านบนนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัว บี เจ ที เนี่ยเนื่องจาก input เนี่ย กับสัญญาณ signal เนี่ยมีการลดทอนไปนะครับอย่างนี้เราจะเห็นได้ว่ามันถูกลดทอนซึ่งต่างจาก MOSFET นะครับ MOSFET ใน R input เป็น infinity นะครับ V signal ก็มาโผล่ตรงที่ V input ด้วย นะครับแต่ของ บี เจ ที เนี่ย R input เนี่ยมีค่าเท่ากับ ถูกลดทอนนั่นเองครับเพราะว่ามันเป็นวงจรแบ่งแรงดัน นะครับก็เลยอัตราส่วนก็จะมีค่าลดลงจาก อัตราขยายของตัว amplifier นะครับอันนี้ก็เป็นอัตรา attenuation นะครับก็คือการลดทอนสัญญาณนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราก็เป็นที่เขียนไปนะครับว่าเนี่ยผลกระทบของ finite input resistance นะครับก็คือทำให้ แรงดันอัตราขยายแรงดันมีค่าลดลงนะครับเป็นอัตราส่วนของ voltage divider นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันมีตัวแปรมาช่วยนะครับ ก็คือตัว จี เอ็ม นะครับ ซึ่งของ บี เจ ที เนี่ยปกติแล้วมากกว่าของ MOSFET ค่อนข้างเยอะ นะครับ ทีนี้เราก็ลองมาทำโจทย์กันดู นะครับ ตอนตัวอย่างที่ สี่ เนาะก็เป็นตัว common emitter นะครับ ที่ใช้ บี เจ ที beta หนึ่งร้อย นะครับ bias ที่แสนหนึ่งมิลลิแอม แล้วก็มี collector อาร์ ซี ห้า กิโลโอห์มนะครับ ให้หา คุณสมบัติต่างๆของมัน ซึ่งเราก็ develop สมการมาแล้วอ๋อก่อนที่จะไปตรงจุดนั้นนะครับ อยากให้สังเกต จุดที่สำคัญเหมือนกัน important นะครับ observation นะครับ ก็คือตัวอัตราขยายเนี่ย มีค่าเท่ากับอะไรครับ ลบ จี เอ็ม คูณอยู่กับอะไรครับ total total resistance ที่อยู่ระหว่าง collector และ เอ ซี ground นะครับ เนาะก็อยากให้จำให้จำตรง จุดนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะช่วยเรานะครับ ตอนนี้ก็เชื่อผมไปก่อนนะครับ ก็ลองมาดูตัวอย่างนี้นะครับ ก็ ให้หาคุณสมบัติต่างๆนะครับ บอกว่าตัว signal source ตัวนี้นะครับ สัญญาณ small signal เนี่ยมีค่า R signal ห้า กิโลโอห์ม load resistance ก็ ห้า กิโลโอห์มเหมือนกันนะครับ ให้หา อัตราขยายแล้วก็อัตราขยายรวมนะครับ อัตราขยายของ amplifier แล้วก็อัตราขยายรวมของวงจร นะครับ ก็ลองมาทำโจทย์กันดูเนาะหน้าตาวงจรก็แบบนี้นะครับ จะทำอะไรกันก่อนดีอ่ะ ตัวอย่างบอกว่าให้หา จี เอ็ม ก่อน นะครับ ก็ลองมาหา จี เอ็ม กัน จี เอ็ม ของ mod ของ บี เจ ที ก็มีค่าเท่ากับ ไอ ซี หารด้วย วี ที นะครับ ก็ออกมามีค่าเท่าเท่าไหร่ครับ หนึ่งมิลลิแอม หารด้วย ยี่สิบหก มิลลิโวลต์ นะครับ มามีค่าเท่ากับ สามสิบแปดจุดสี่หก มิลลิซีเมนส์ นะครับ R pi ล่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ R pi ก็จำกันได้เนาะก็ วี ที หารด้วย ไอ บี ใช่ไหมครับ อันนี้สามารถแตกออกไปได้ว่า วี ที หารด้วย ไอ ซี ส่วนด้วยเบต้า นะครับ หรือมีค่าเท่ากับเบต้าส่วนด้วย จี เอ็ม เนาะก็เบต้าก็ทราบใช่ไหมครับ เบต้าก็ทราบตรงนี้ ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยหารด้วย จี เอ็ม นะครับ ออกมามีค่าเท่ากับ สองจุดหก กิโลโอห์ม นะครับ R input มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ นี่ครับลงเข้าไปตรงพอร์ตนี้ ก็มีแค่พอร์ตนี้กับกาวถูกไหมครับ ก็มีแค่ R pi เนาะก็มีค่าเท่ากับ R pi ซึ่งก็คือ สองจุดหก กิโลโอห์ม นะครับ อัตราขยาย ตอนยังไม่ต่อโหลดนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ อะไรครับ ลบ จี เอ็ม อาร์ ซี ใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ต่อโหลดเนาะ ถ้าเราจำกันได้มันก็คือลบ จี เอ็ม คูณกับ total resistance ที่อยู่ระหว่าง collector กับ ไอ ซี ground ใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ต่อโหลดก็มีแค่ อาร์ ซี ตัวเดียว นะครับ ก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ สามสิบแปดจุดสี่หก คูณอยู่กับ ห้า กิโลโอห์ม นะครับ ก็มีค่าเท่ากับลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดสอง นะครับ แล้วทำยังไงต่อ ให้หา R output ใช่ไหมครับ R output เราจะทำยังไงครับ ก็เริ่มต้นด้วยการ ทำให้อะไรครับ วี ไอ ตัวนี้เท่ากับศูนย์ เนาะก็คือทำงานลัดวงจรตัวนี้ ลงกลางนั่นเอง นะครับ วี ไอ เท่ากับศูนย์ V pi ก็เท่ากับศูนย์ด้วย ถูกไหมครับ อันนี้ก็เปิดวงจร นะครับ ตรงนี้กระแสเป็นศูนย์หมายความว่าตรงนี้ก็เปิดวงจร ใช่ไหมครับ R output มองเข้าพอร์ตนี้ เทียบกับกาวก็เจอแค่ อาร์ ซี ตัวเดียว โอ้โทษนะครับเป็นสิบครับ ก็มีค่าเท่ากับ อาร์ ซี ซึ่งมีค่าเท่ากับ ห้า กิโลโอห์ม นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นส่วนนี้นะครับ ยังมีส่วนอื่นที่เราต้องหาอีกนะครับ ก็บอกว่าถ้าต่อ โหลด resistance ห้า กิโลโอห์ม ที่ output terminal นะครับ ให้หา เอ วี กับ จี วี นะครับ ต่อโหลด output นะครับ ก็เป็นแบบนี้ นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ห้า กิโลโอห์มเนาะ นะครับ แล้ว อัตราขยายเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ ถ้าพูดเป็น อัตราส่วนเนาะมันก็จะ V out หารด้วย V in นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ จี เอ็ม คูณอะไรครับ total resistance ระหว่าง collector กับ ground มีอะไรบ้างครับ มี อาร์ ซี มี อาร์ แอล ถูกไหมครับ ก็คือ อาร์ ซี ขนาน อาร์ แอล นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ สามสิบแปดจุดสี่หก คูณอยู่กับ สองจุดห้า นะครับ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบหก ยืมเครื่องหมายลบนะครับลบ เก้าสิบหกจุด หนึ่งห้า นะครับ อันนี้พอจะเห็นภาพอะไรไหมครับ อ พอต่อโหลดปุ๊บอัตราขยายลดลง เห็นไหมครับ มานี้เป็นเรื่องปกติเนาะนะครับหลังจากนั้นให้หาอัตราขยายของวงจรนะครับ ก็ จะยังไงดีครับถ้าเราจำกันได้เนาะไออัตราขยายของวงจรเนี่ยมันจะถูก เขียนได้แบบนี้นะครับคือ R input หารด้วย R input บวก R signal ใช่ไหมครับแล้วก็คูณด้วยอัตราขยาย นะครับ R input คืออะไร R input ก็คือ R pi ถูกไหมครับ ก็จะได้ว่า R pi มีค่าเท่ากับ สองจุดหก หารด้วย อันนี้ก็ห้าบวก สองจุดหก นะครับ คูณกับลบ เก้าสิบหกจุดหนึ่งห้า นะครับอันนี้ผมตัดหน่วยกิโลออกนะครับด้านบนกิโลด้านล่างก็กิโลก็ ตัดกันไป นะครับเราจะได้ออกมาว่ามีค่าเท่ากับอะไรครับ สองจุดหก หารด้วย เจ็ดจุดหก คูณ เก้าหกจุดหนึ่งห้า มีค่าเท่ากับลบ สามสิบสองจุด แปดเก้า นะครับ โอเคเนาะแล้ว อันนี้ก็เกือบเสร็จละใช่ไหมครับเขาถามอะไรอีกบอกว่าถ้า V pi เนี่ย ถูกจำกัดให้อยู่ในช่วง ห้า มิลลิโวลต์เท่านั้น ให้หา V signal แล้วก็ V out นะครับว่าควรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับก็จากวงจรนี้ ถูกไหมครับเราสามารถเขียนได้ออกมาว่า V pi เนี่ย มีค่าเท่ากับ R pi หารด้วย R R pi บวก R signal คูณอยู่กับ V signal ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น V signal เนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับอะไรครับ V pi คูณ R pi บวก R signal หารด้วย R pi นะครับออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดหก หาร สองจุดหก นะครับ คูณ V pi ก็ออกมามีค่าเท่ากับ สิบสี่จุดหก สอง มิลลิโวลต์ นะครับแล้ว V output ล่ะ <coughs> V output ก็สามารถหาได้หลายแบบถูกไหมครับถ้าเราหาจากตัวนี้นิยามนี้ก็ได้ นะครับบอกว่า <coughs> V out มีค่าเท่ากับ V input คูณกับอัตราขยาย ของ amplifier นะครับออกมามีค่าเท่ากับห้า มิลลิ คูณกับลบ เก้าสิบหกจุดหนึ่งห้า นะครับ โทษทีครับอย่าลืมอันนี้เรา ไม่ต้องใช้ เครื่องหมายติดลบละ เก้าสิบหกจุดหนึ่งห้า ออกมามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด โวลต์นะครับ หรือ <coughs> คิดอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับว่า ตัวนี้เนาะนิยามมันนะครับก็มีค่าเท่ากับอะไร V out ส่วนด้วย V signal นะครับ V out ก็สามารถหาได้ว่ามันก็คือ V signal คูณกับอัตราขยายวงจร นะครับ ออกมามีค่าเท่าเท่าไหร่ครับ สิบสี่จุดหกสอง คูณด้วย ตัวนี้ใช่ไหมครับ สามสิบสองจุดแปดเก้า ออกมาก็มีค่าเท่ากันนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสี่แปด โวลต์เหมือนกัน